อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องกดเลย อ่าครับผมครับ สวัสดีครับผมกันแบนเกม Channel นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม The Infected นะครับผมมาอย่าเรามาต่อกับเกมนี้กันต่อเลยดีกว่า เอ้ยไม่ได้เล่นกันมาหลายวันนะครับผมเนื่องจากว่าผมก็รอในส่วนของอัปเดตใหม่ของตัวเกมนี้อยู่นะเอ้ยแต่ว่าในระหว่างที่เรารอนะครับผมเดี๋ยวเรามา craft ไอ้นี่รอดีกว่าครับผมนี่ผมอยากจะ craft ในส่วนของไฟฉายติดหัวนะครับผมไหนว่าไฟฉายติดหัวอยู่ตรงไหนอ่าปั๊บปั๊บปั๊บไหนดูซิว่ามันจะต้องใช้อะไรบ้างครับผมเขาบอกว่าจะต้องใช้เศษผ้าสามนะครับผม Kevlar หกแล้วก็ในส่วนของ copper อีกหนึ่งครับผมเฮ้ยอันนี้น่าสนใจมากๆครับผมของมันต้องมีก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูเศษผ้าซิมีหรือเปล่าเฮ้ยเศษผ้าของเราเอ๊ะเศษผ้ามีอยู่หนึ่งอันเท่านั้นครับผมอันนี้มีหรือเปล่าอันนี้ไม่มีครับผมไม่มีอันนี้คืออะไรครับผม iron fragment เอามาตรงนี้ก่อนโอเคเฮ้ยไม่มีเศษผ้าเลยเหรอวะไม่มีเศษผ้าเลยเหรอวะเนี่ยตรงนี้มีหรือเปล่าเฮ้ยเรามี Kevlar อยู่ครับผมนี่ Kevlar อยู่สี่ผืนนะฮะอ่านี่มีเศษผ้าปุ๊บเป็นสองผืนแล้ว อ่านี่นี่กี่ผืนเนี่ยอ่าเป็นสามผืนครับผมโอ้โหให้ตายเถอะพลาสติกอ่าหยิบพลาสติกมาก่อนเพราะว่ารู้สึกว่าเราต้อง craft ในส่วนของผ้า Kevlar ด้วยนะอ่าแล้วผ้า Kevlar ต้อง craft ยังไงอ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของผ้า Kevlar เด้ผ้า Kevlar นะครับผมปุ๊บอ่าผ้า Kevlar ต้องใช้เศษผ้าเก้าอันครับผมพลาสติกเก้าโอ้โหเค แล้วก็ไฟเบอร์ครับผมอีกสามสิบ อืม ไม่ธรรมดาเลยเนี่ยผมว่านะฮะโอ้โหเราต้อง craft เศษผ้าแบบรัวๆเลยว่ะอ่าโอเคครับผมต้องการในส่วนของไฟเบอร์แล้วก็เปลือกไม้นะครับผมเปลือกไม้อ่านี่โอ้โหเรามีเยอะเลยเปลือกไม้จัดมาแล้วก็ไฟเบอร์จัดมาครับผมอ่าปั๊บปั๊บนี่หยิบมาเปลือกไม้เรามีเยอะมาก ปั๊บอ่า craft มาเลยเศษผ้าเรา craft กับตัวได้หรือเปล่าเราจะต้องใช้เจ้าเครื่องนี้ครับผมในการ craft โอ้โหให้ตายเถอะอ่ะใส่เข้าไปครับผมสิบห้าอัน เพื่อปั๊บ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 นี่ต้องใช้เครื่องทอผ้าในการ craft นะฮะที่จริงมันน่าจะมีระบบแบบ craft ทีเดียวแบบเสร็จนะฮะให้ตายเถอะยี่สิบห้าอันใช่ไหมปั๊บได้กี่แผ่นเฮ้ยก็ได้เยอะอยู่นะก็ได้เยอะอยู่นะโอเคก็ผมใส่เข้าไปอีก อ่ายี่สิบห้าอันปั๊บใส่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 อ่าใส่เข้าไปครับผมปั๊บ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 ให้ครบยี่สิบห้า โอเคปุ๊บโอ้โหได้เศษผ้ามาเยอะเลยนะเอาอีกครับผมเอาอีกไอ้อันนี้ก็ยี่สิบห้าอันนี่หว่าแล้วก็อันนี้ก็ใส่เข้าไปครับผมสาม หกนะครับผมนี่โอเค แล้วก็มา craft ในส่วนของผ้า Kevlar แต่ว่าผ้า Kevlar มันต้องใช้พลาสติกด้วยนี่หว่าเดี๋ยวกันนะพลาสติกเรามีเท่าไหร่ตอนนี้เรามีอยู่สี่นะครับผม พลาสติกมีอยู่สี่ ปึ๊บเอ๊พลาสติกฝั่งนี้มีหรือเปล่าโชว์ขอดูหน่อยซิ อันนี้ตรงนี้มีอยู่แผ่นหนึ่งครับผมแผ่นพลาสติกตอนนี้เรามีห้าแผ่นแล้วนะ อ่าฝั่งนี้มีไหม ฝั่งนี้ก็ไม่มีครับผม อ่าปุ๊บแล้วก็คาผ้าเคปล่าเนื้อพลาสติกสามแผ่นใช่ไหมหนึ่งสองสามแล้วก็ผ้าอีกสามหนึ่งสอง สามแผ่นครับผม ปุ๊บอ่าอันนี้ก็ประมาณสิบห้าแผ่นใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด สิบห้าหรือสิบแผ่น อ่าปุ๊บ โอเค โอเคครับผมสิบแผ่นนะฮะปุ๊บนี่ได้ผ้าเคปล่ามาละแผ่นพลาสติกนะครับผมใช้น้ำมันแล้วก็เปลือกไม้นะครับผมน้ำมันสิบห้าเปลือกไม้นี่น้ำมันเรามีโอ้โหอย่างเยอะเลย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตัวอะไรผีมาผีมาเฮ้ยไอ้บ้าเอ้ย นี่ปักหัวไปเลยไม่ได้ปักหัวมานานครับผมอ่า ยังคงความงี่เง่าเหมือนเดิมเฮ้ยโอ้โหหนักตัวเดี๋ยวก่อนหนักตัวครับผมเอ้ยหนักตัวทำไมถึงหนักล่ะผมขอดูซิว่าในตัวเรามีแล้วโอ้โหมีเปลือกไม้เพียบเลยเคปล่าอีกหนึ่งแผ่นก็สร้างได้แล้วนี่หว่า อ่าเคปล่าหกแผ่นครับผม เอ้ย เดี๋ยวก็ทำได้แล้วนี่เอ้ยของเคปล่าอีกแผ่นหนึ่งโอ้โหหนักตัวมากหนักตัวมากตอนนี้เอาอะไรทิ้งดีวะเอ้ยทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความสำคัญไปหมดเลยทิ้งไม่ได้ทิ้งไม่ได้ทิ้งไม่ได้เป็นขาด อ่า โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปคราฟพลาสติกนะนี่ต้องใช้โต๊ะเคมีนะครับผมตรงนี้ปึ๊บอ่าแล้วก็ใส่เข้าไปเปลือกไม้ยี่สิบห้าน้ำมันสิบห้าปึ๊บได้พลาสติกมาเจ็ดแผ่นครับผมเฮ้ยเจ็ดแผ่นแล้วเราก็ craft Kevlar มาอีกหนึ่งอัน เฮ้เอา Kevlar มาอีกหนึ่งอันนะครับผม อ่าปุ๊บอันนี้สามแผ่น พลาสติกสามแผ่นนะครับผมแล้วก็ ผ้าสามได้ Kevlar ปุ๊บครบครับผมแล้วก็ขาดในส่วนของ copper หนึ่งก้อนใช่ไหมเศษผ้าสาม Kevlar หก copper อีกหนึ่ง ปุ๊บ อ่าเศษผ้าสาม copper อีกหนึ่ง นี่ได้แล้วไฟติดหมวกเฮ้ยแล้วมันต้องใช้ถ่านหรือเปล่าเนี่ยฮะแล้วมันต้องใช้ถ่านหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับผมนี่ไฟติดหมวกแล้วกดยังไงอะ กด อืมกดอะไรติดไฟอ๋อ กด L ครับผมเฮ้ย ทีนี้ตอนกลางคืนเราก็ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วครับผมนี่สว่างไสวตลอดเวลาเฮ้ยมีหมีด้วยว่ะไปเล่นหมีดีกว่าอ่าช่วงนี้ว่างว่างงานครับผมยิงหมีเล่นดีกว่าปั๊บเฮ้ยอะจูโดนเลยครับผม อะจูโดนเลยครับผมอาจจะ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 ซิกแซกซิกแซกซิกแซกอะไรติดยอดไม้เหรอโอเคครับผมวันนี้เรามีอาหารกินละ อ่าเนื้อหมีอันแสนอร่อยอ่า โอเคครับผมแต่ก่อนเอาลูกธนูขึ้นมาด้วย นี่วันนี้เรามีอาหารกินแล้วเดี๋ยวเราเนื้อหมีไปตากแห้งก่อนนะฮะนี่ปุ๊บอันนี้สุกยังเอ้ยอันนี้ก็น่าจะกินได้แล้วมั้งเนี่ย อ่าปุ๊บใส่เข้าไปปั๊บ ปั๊บอ่า โอเคกินเนื้อปลาก่อนครับผมแล้วก็ นี่เนื้อตากแห้งซดน้ำตามป๊วบแล้วก็ไปหากินผักในบ้านนะฮะ ไหน ผักเราโตแล้วหรือยังเฮ้ยเดี๋ยวกันนะ ปึ๊บปิดประตูก่อน ไปกินในตู้เย็นดีกว่าเดี๋ยวของในตู้เย็นมันจะเสียนะฮะถ้าเราไม่รีบกินนะครับผมอ่านี่อันนี้กินปึ๊บโอ้โหอันนี้ดิป๋องสีแดงโอ้โหเต็มเปี่ยมเต็มเปี่ยมครับผมอ่ะอีกป๋องอีกป๋องอีกป๋องก็ยังได้อ่ะอีกป๋องก็ยังได้อีกป๋องก็ยังได้โอเคครับผม แล้วก็อย่าลืมเก็บกระป๋องนะครับผมเอาไว้คราฟของด้วยล่ะอ่าทีนี้แล้วก็มีไฟฉายติดหัวแล้วครับผมโอ้โหเรียกกันได้ว่าสบายแล้วครับผมในเวลากลางคืนไม่ต้องกลัวใครอีกต่อไปต่อไปนะครับผมอย่าลืมว่าคราฟเสื้อเกราะดีกว่าอ่าเสื้อเกราะของเรา ไหนดูซิเขาต้องการอะไรบ้างเสื้อเกราะ ปึ๊บอืมผมหาเสื้อเกราะก่อนอันนี้เหรอ อันนี้ต้องการเศษผ้าห้านะครับผม Kevlar สิบโอ้โหอีกแล้วเหรอ Kevlar สิบ เรามี Kevlar ไหม Kevlar เราไม่เหลือแล้วนะทำไมมันใช้ Kevlar เยอะจังเลยวะเนี่ย โอ้ยผมลืมเปิดตรงนี้หรือวะเนี่ยให้ตายเถอะหรือว่าไฟหมดไฟก็ไม่หมดนะครับผมไฟเราก็มีอยู่เยอะอย่างเนี้ย โอ้โห ดูเด้ มีแบตเตอรี่เก็บไฟตั้งสี่ลูกเนี่ยธรรมดาที่ไหนครับผมแถมข้างบนยังมีแบบพวกโซลาร์เซลล์แล้วก็กังหันลมด้วยนะโอ้มันจะหมดได้ยังไงไฟของเราอ่าตรงนี้ปิดไปก่อนไม่ใช้งานก็ปิดไป เฮ้ยโอ้ยตายห่าซอมบี้มาไงวะเนี่ยตกใจ เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ยมาตีบ้านเราเฉยเลย มาเด็เข้ามาเด็ เข้ามาดิครับเข้ามาดิครับโอ้เข้ามาดิครับ มา มาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนธนูผมหายธนูหายไปไหน โอ้ไม่นะ เฮ้ยธนูหายว่ะเฮ้ยเฮ้ยขอไม้คืนได้ไหมเอ้ยขอบใจมากที่ให้ไม้คืนจิ้มแม่งเลยอ่านี่นะโอ้ให้ตายเถอะก่อนอื่นผมต้องรักษาตัวก่อนวะนี่บาดเจ็บสาหัสครับผม ไอ้บ้าอยู่ดีมาตีหลังเฉยเลยเล่นทีเผลอนี่หว่า โอ้โหดูเลือดดิครับผมยังโหด ผมขอดูธนูก่อนเดี๋ยวธนูผมหายไปไหนผมว่าธนูพังว่ะเอ้ยธนูเจ๊งว่ะเฮ้ยไอ้บ้าเอ้ยเจ๊งได้ยังไงเอ้ยไม่เป็นไรครับผมเรามีธนูสำรองอยู่ไหนที่เราคาบทิ้งเอาไว้นี่ไงล่ะธนูสำรองของเราปึ๊บ อ่า เห็นไหมเห็นไหม อ่าปึ๊บไม่ต้องกลัวครับผมของเราเยอะที่บ้าน เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะปึ๊บ เอ้าตรงนี้มันมี Kevlar อีกตั้งเจ็ดอันนะเนี่ย ไอ้บ้าทำไมเพิ่งเห็นวะ โอ้เดี๋ยวก่อน นี่เรามัวทำอะไรอยู่เนี่ยอ่าก่อนอื่นเราคราฟพลาสติกเลยพลาสติกเรามีกี่อัน พลาสติกเหรอโอ้โหพลาสติกมีแค่อันเดียวเฮ้ยข้างบนก็มี Kevlar เนี่ยอ่ะเจ็ด แปดแปดอันวะเดี๋ยวกันนะเสื้อเกราะเขาใช้กี่อันวะ เออปึ๊บ เสื้อเอ้าใช้สิบอันวะเราคราฟอื่นกันดีไหมสนับแข้งกันดีไหม Kevlar แปด แล้วก็ผ้าห้านะครับผมเออ Kevlar แปดผ้าห้าใช่ไหม เรามีถึงแปดไหมเอ้ยแปดพอดีเลยว่ะอ่าแล้วก็คราฟเลยครับผม นี่แล้วก็ผ้าห้าชิ้นนะครับผมปึ๊บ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  ได้ไหม นี่ไงแปดแล้วก็ห้า อ้าวไม่ได้เหรอ อ๋อนี่มันผ้าเป็นเดทไอ้ป้าเอ้ยคนละผ้ากันอ่านี่นี่ผ้าต้องผ้าแบบนี้นะครับผมผ้าห้าโถเอ้ยอ่ะ Kevlar ใส่เข้าไปแล้วก็ผ้าห้าหนึ่งสองสามสี่ห้านะฮะปึ๊บนี่ได้แล้วครับผมสนับเข่า ครบเซตยังทีนี้ก็เหลือแค่ ในส่วนของเสื้อเกราะตรงนี้นะฮะ ให้ตายเถอะ เราต้องรอนี่ว่ะรอน้ำมันอีกยาวเลย อ่ะปึ๊บเก็บมา ผมว่านะครับผมต้องสร้างในส่วนของเครื่องขุดเจาะน้ำมันเนี่ยเพิ่มฮะรู้สึกว่าในช่วงหลังๆนี้น้ำมันลดน้อยมากเลยนะเฮ้ยอากาศร้อนว่ะ อากาศร้อนครับผมอากาศร้อนแบบนี้ปุ๊บผมถอดเสื้อเกราะออกกันดีกว่า อ่าปุ๊บอ่ะออกก่อน ตรงนี้ใส่ได้ไหมเอ้าไม่ได้เหรออ๋อข้างล่างวางได้นี่ข้างล่างวางได้นี่ไง อ่าปุ๊บอากาศมันร้อนต้องถอดเสื้อผ้าออกแบบนี้นะฮะ เฮ้ย ร้อนหรือว่าหนาววะเนี่ย เอาเอาเอาอะไรเอาหมาป่าไอ้บ้ามาแอบกัดกูอีกแล้ว อะไรของมันเนี่ย เอามันติดว่ะมันติดติดอย่างนี้ปุ๊บผมก็รักษาตัวเลยฮะ วันนี้ทำไมเป็นอะไรวะเนี่ยโดนนู่นกัดโดนนี่กัดโอ้โหไหนดูเลือดดิปาดแม่งมาแอบกัด นี่เนี่ยบูบูเหรอบูบู เอาไม่โดนอีก นี่ยิงหัวแตกไปเด้ เฮ้ยไอหมาป่าอยู่ดีมาแอบกัดเราเฉย อ่ะปุ๊บ เก็บนี่มาโอ้มีหรือเปล่าแถวนี้ ไม่น่าจะมีแล้วผมว่าเราปิดบ้านดีกว่าวะบางทีเราก็ชอบเปิดบ้านทิ้งเอาไว้นะฮะ มาว่าแล้วก็สร้างเป็นเครื่องขุดเจาะน้ำมันนะครับผมเพิ่มอีกหนึ่งอัน นี่จะได้ช่วยกันเจาะนะฮะ มานี่อันนี้เลยวางไว้ตรงนี้เลยครับผมน่าจะเหมาะที่สุดไม่น่าจะขวางนะเออตรงนี้ดีกว่า ปึ๊บนั่นแหละ อ่าโอเคครับผม ต้องการ iron สี่นะครับผมแล้วก็อลูมิเนียมสิบห้า iron สี่มีบ้างไหมเนี่ยอลูมิเนียมโห อ่ะเอามาให้หมดเอามาให้หมด เอามาให้หมดยัดเข้าไปปั๊บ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 ขาดอะไรครับผม ขาด iron iron นี่เรา ช่วงนี้ไม่ค่อยได้หลอมทิ้งเอาไว้เลยว่ะ โอ้โหเฮ้ยนี่อันนี้มีอยู่ก้อนหนึ่งนี่หว่าอันนี้มีก้อนหนึ่ง iron มีอยู่ก้อนหนึ่งฮะ นี่ปุ๊บ แถวนี้มีไหมแถวนี้ไม่มีโอเคไหม เรามาหลอม iron กันแบบรัวๆปั๊บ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 นี่ไง โอเคหลอมทิ้งไว้เลยปั๊บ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  นี่ปุ๊บเอาโค้งมาด้วยปุ๊บใส่เข้าไป ปั๊บจุดไฟครับ หลอมกันเลย อ่าปุ๊บใส่เข้าไปก่อนโอเคก่อนที่จะออกไปฟาร์มก้อนหินนะครับผมเดี๋ยวผมเปลี่ยนอุปกรณ์ก่อนอ่าไหนวะ อ่าปุ๊บปุ๊บ pickaxe เลยอยู่ไหนเอา pickaxe อยู่นี่ครับผมอ่าเอาค้อนออกไป ค้อนออกไปเอา pickaxe มา ปุ๊บใส่เข้าไปฮะแล้วก็ขอกล่องใบหนึ่งได้ไหมเอ้ยอันนี้เรามีอะไรเนี่ย อ๋อมีก้อนดินอยู่ก้อนหนึ่งโอเค ปึ๊บปึ๊บ เอาก้อนดินมาเก็บไว้ตรงนี้ก่อน นี่ตรงนี้เรามีก้อนดินอยู่นะฮะ ไปขอยืมกล่องใบหนึ่งนะจ๊ะอ่าไปครับผมไปเดี๋ยวไปฟาร์มหินกัน ฟาร์มแถวๆนี้นะฮะโอ้นี่ไงตรงนี้ไงไม่ต้องไปไหนไกลนี่ไงก้อนหินเยอะแยะ นี่ copper ก็มาอ่ะปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บเฮ้ยน้ำมันหมดแล้วว่ะใส่น้ำมันก่อน อ่ะสามขวดพอไหมปึ๊บเปิดสวิตช์เครื่องด้วยโอเค เอา iron มาก่อน ปึ๊บนี่เอาก้อนหินมาก่อน เสียงอะไรเสียงอะไรอ๋อหมูป่าเหรอ หมูป่ากำลังต้องการหมูป่าพอดี ปึ๊ก ล้มเลยครับล้มเลยครับ นี่ แหมกำลังอยากกินหมูป่าพอดี เสียงอะไร เสียงอะไรเสียงอะไรแฮ่อยู่ไหนวะ อยู่ไหนอ๋ออ๋อนี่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 โอ้โห วิ่งมาแบบนี้ตกใจหมดตกใจหมด อ่าปึ๊บ อ่าล่าสัตว์ล่าสัตว์กวางกวางกวาง กวางครับผม เดี๋ยวก่อนกวางติดอยู่แถวบ้านเอ้าธนูผมพังอีกแล้วเหรอ โอ้ให้ตายเถอะช่วงนี้ขยันพังบ่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไร พุ่งเหลาล้มเลยครับผม นี่ ไม่มีธนูก็ไม่เป็นไรครับผมใช้พุ่งเหลาเอา ปึ๊บ แล้วก็ทำการตากเนื้อกันโอ้โหเฮ้ได้เนื้อมาเพียบเลยวันนี้มันสุดยอดจริงๆอ่าปึ๊บ ปั๊บ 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 ปั๊บอ่ะกินน้ำหน่อยกินน้ำหน่อยดิ้งหน่อยโอเคครับผมกินอาหารนิดนึงเอ้ยไม่มีอาหารแล้วด้วยอาหารเน่าหมดละ อ่ะเวลาก็เก็บก้อนหินต่อนะฮะปึ๊บโอ้โหเนี่ยก้อนหินเก็บเก็บมา ปั๊บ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 ก็เติมน้ำมันให้ด้วยสามขวดปั๊บกดออน เอานี่ใส่เข้าไปในกล่องปั๊บ ปั๊บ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 โอเคครับผมไปแบกเข้าบ้านก่อน นี่เอามา เราต้องการหินนะครับผม มาหลอมแร่เหล็กโชะ นี่อันนี้เสร็จแล้วอันนี้ใส่เข้าไปใหม่ปั๊บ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  อ่ะเอาให้เต็ม นี่ ปึ๊บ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 อ่าเก็บโคก่อน มาใส่ในหีบปั๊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 บ นั่นแหละ ไหนแวะมาดูน้ำมันเด้ได้มาอีกสองขวด อ่าปึ๊บ ตรงนี้อะไรใส่ได้ก็ใส่เข้าไปนะฮะ ปึ๊บขาดอะไรเนี่ย ขาดอลูมิเนียมครับผมอลูมิเนียมอลูมิเนียมผมก็ต้องเดินทางหรือเปล่าเนี่ย เอ้ยไปออกเดินทางไปอลูมิเนียมกันดีกว่าถ้าจำไม่ผิดอลูมิเนียมน่าจะอยู่ ตรงไหนวะลืมไปแล้วน่าจะอยู่ด้านล่างนะฮะโอเค ไปครับผมไปเอาอลูมิเนียมกัน นี่วิ่งเลยครับ หวัดดีไม่ได้มานานเลยเดี๋ยวดูซิน้ำมันหมดยังน้ำมันยังไม่หมดครับผมอ่าแบ่งมาคนละสองขวด ปึ๊บทำงานอยู่ว่าทำงานอยู่นะครับผมอ่ะนี่อลูมิเนียมเก็บให้หมดเลย ปึ๊บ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  ปึ๊บอ่ะที่เหลือก็ ใส่เข้าไปปั๊บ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  ปั๊บนั่นแหละครับเฮ้ยอันนี้ก็ใส่ด้วยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 อ่ะ โหอันนี้ได้เยอะเลยอ่ะใส่น้ำมันเข้าไป โชะ นั่นแหละ นี่ได้มาหลายก้อนอยู่ครับผม นี่ปึ๊บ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 เก็บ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 โอเคกลับบ้านกันดีกว่าปั๊บ วิ่งกลับบ้านครับ <laughs> เฮ้ยชีวิตนี้ไม่มีอะไรมากผมวิ่งไปวิ่งมาโอเคแล้วก็เอาอลูมิเนียมใส่เข้าไปแทนปั๊บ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  อ่า โอ้ เยี่ยมไปเลยจัดไปครับผม หลอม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 โอเคตรงนี้ครบแล้วฮะ ปึ๊บอันนี้ก็ครบแล้วได้ก้อน fragment มาปั๊บปั๊บปั๊บหยิบมาให้หมดหยิบมาให้หมด นี่มาแล้วโอเค ใส่เข้าไปปุ๊บ อ่า copper ใส่ โช อลูมิเนียมเขาต้องการกี่อันนะฮะเดี๋ยวกันนะอลูมิเนียมสิบห้าเลยโอเคอ่ะใส่เข้าไปครบปะโอ้โหโอเคอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวครับผม เดี๋ยวก่อน <laughs> ไม่ครบสิบห้าอันเหรอ อันนี้ copper อันนี้ไงโหตรงนี้ยังมีอยู่ไอ้บ้าเอ้ยอ่าตกใจต้องไม่ครบนี่ผมต้องวิ่งไปอีกรอบเหรอวะเนี่ยต่อไปก็จะเป็นโคบอลต์นะครับผมแล้วก็แล้วก็ mechanical part นะครับผมอีกประมาณหกแผ่น ตรงนี้มีปะนี่เรามีเจ็ดเว้ยเรามีเจ็ด ใส่เข้าไปปั๊บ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 เอาไม่ใช่นี่ว่า mechanical part เอ้ยเป็นแผงวงจร อันนี้เป็นแผงวงจร mechanical part อยู่ตรงนี้ฮะ เดี๋ยวกันนะ กล่องไหนวะน่าจะกล่องนู้นแล้วมั้งผมว่า อ่านี่โอ้โหมีแค่สองอันเองไอ้บ้าเอ้ย ข้างล่างมีปะไม่มีเหรอ อ่าใส่เข้าไปก่อน หกอันเหรอ เออแล้วมัน craft ได้หรือเปล่าสำหรับ mechanical part นะครับผม อืมผมดูซิ เศษเหล็กพวกนี้ใช้อะไรฮะ โอ้ใช้ iron เหรอเฮ้ย craft ง่ายอยู่นะไหนตรงไหนตรงนี้ปะอ่า ปึ๊บ โอ้โอเคนี่ iron craft มาสองสามพอปะ นี่ก็สี่แล้วนะ อุ้ยพอดีเป๊ะเลยครับผมพอดีเป๊ะเลยโอ้โหอย่างกับฟ้าประทาน อ่าอันนี้เก็บมาก่อน ปึ๊บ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 อ่ะเก็บใส่หีบไว้นะฮะ ปั๊บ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 นั่นแหละ โอ้เฮ้ยผมว่าผมนอนหลับก่อนดีกว่ามันมืดละเวลากลางคืนทำอะไรมืดๆผมไม่ค่อยชอบนะฮะกดนอนหลับก่อนปึ๊บ โอ้โหหิวน้ำหิวน้ำอึ๊บตื่นหกโมงเช้า โอเคเนี่ยแหละเป็นเวลาที่ดี อ่าตื่นมาก็หาข้าวกินก่อน อืมไหนไปดูผักหน้าบ้านดิไม่ใช่ผักหน้าบ้านเนื้อที่เราตากเอาไว้ครับผม อันนี้ดิบแล้วเอ้ยนี่สุกแล้ว <laughs> ดิบแล้วอะไรล่ะอ่า ปึ๊บกินก่อนหนึ่งชิ้นครับผมแล้วก็กินน้ำด้วยนะอ่าอย่าลืมกินน้ำด้วย ดูวับ อ่าปิดประตูด้วยครับผม ไปดูกับข้าวในตู้เย็นได้มีอะไรกินบ้าง โหเยอะอ่ะของเยอะบอกไว้เลย อ่านี่กินไป กินไปครับผมก่อนที่มันจะบูดจะเน่าจะเสียนะฮะ นั่นแหละฮะ กินไปวิตามินจัดไปครับผมเต็มเอียดกด save ไปก่อน ขาดเป็นโคบอลต์นะครับผมโอ้โหโคบอลต์อีกนิดเดียว โคบอลต์เหรอปุ๊บเดี๋ยวเราไปเอาโคบอลต์กันกล่องเปล่ายังปุ๊บ ไปออกเดินทางกันดีกว่าครับผมพร้อมละ ออกเดินทางไปค้นหาโคบอลต์โคบอลต์อยู่หลังบ้านนะครับผมน่าจะอยู่ ตรงนี้ โอเคเอ้ยก่อนไปผมหยิบน้ำมันไปด้วยเอาน้ำมันไปด้วยครับผม อ่าเอาไปเติมใส่เครื่องนะฮะน้ำมันเรามีปะ นี่ไงน้ำมันเรามีอยู่เอาติดตัวไปด้วย โอเจ ไปครับ เดินทาง นี่อยู่หลังบ้านเราเอง วิ่งตรงไปครับผมจะเจอโคบอลต์ โอเค เอากล่องวางครับผม สำรวจก่อน โอ้โห เพียบเลยน้ำมันหมดพอดี อ่า แบ่งครึ่งมา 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 ใส่ไปสามอัน ขออีกหนึ่งอันได้ไหม ปึ๊บ กด on ด้วยนะครับผม ปึ๊บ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  เก็บมา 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 เก็บให้หมด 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 โอเค ใส่น้ำมันเข้าไป อ่า ปึ๊บ สองขวด นั่นแหละ กด on โอเคครับผม เครื่องทำงาน แต่ตัวหนักมากเขาบอก ใส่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 เข้าไป ปึ๊บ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  โอเค วิ่งได้ไหม วิ่งได้ครับผม กด save ก่อน เดี๋ยวเผื่อตายกลางทางนะฮะ อ่า บางทีเราวิ่งอยู่ในป่าเนี่ย มันชอบโดนหมีตบนะฮะ แบบ เฮ้ย กำลังแบกกล่องอยู่นะครับผม หมีแม่งตบด้านหลังซะงั้น ตายครับผม <laughs> โอเค กลับบ้านก่อนแบบรัวๆ ปั๊บ อ่ะ วางของก่อน ปิดประตูบ้านก่อน เดี๋ยวคนมาตุยหลัง อ่า โชว์ ไหนดูซิ อ่า ปึ๊บ copper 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 แล้วก็เอา นี่ครับผม โค้เก็บไว้ก่อน ปั๊บปั๊บปั๊บ อ่า อันนี้ก็ เสียงอะไรวะ ไม่น่าจะมีอะไร แหม ตื่นตระหนกตกใจ เฮ้ย ให้ตายเถอะ หลอนไปหมด อ่ะ ปึ๊บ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  อ่า นี่ ใส่เข้าไป อันนี้ fragment เสร็จแล้วนี่หว่า โอเค ปึ๊บ copper ก็เก็บใส่กล่องไปฮะ cobalt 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 มา อันนี้ก้อน fragment ปั๊บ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  โอเค ปึ๊บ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  เสร็จยังเนี่ย อ่า โคบอลเสร็จแล้ว ปั๊บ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  นี่ เยี่ยมเลย กด on ปึ๊บ รอครับผม รอเวลาสองเครื่อง อ่า นี่เราเก็บน้ำมันมาก่อน ได้มาอีกกระป๋องหนึ่ง โอ้โห มันใช้เวลานานมากเลยเนี่ยในการ craft ไอ้น้ำมันกระป๋องหนึ่งเนี่ย ให้ตายเถอะ อ่ะ โอเค เอาโคบอลเก็บไว้ก่อน ปั๊บปั๊บปั๊บ นี่ เก็บมา เก็บมา เก็บใส่ตู้ไว้ครับผม มันฝรั่ง โอเค ปึ๊บ อ่า เยี่ยมเลย นี่ อาหารเพียบ ใส่ตู้เย็นไว้ นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ยาวๆครับผม บอกว่าเลย เฮ้ย อันนี้อาหารเน่าเสียครับผม ออกมา ใส่หีบไปก่อน จะเอาไปรีไซเคิลใหม่ เอาไปทำเป็นน้ำมันนะครับผม อ่า นี่ฮะ เอาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ซอมบี้มาอีกแล้ว ปึ๊บ มานี่ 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 มาสู้กันข้างนอกนี่ อยู่ไหน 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 อยู่ไหนวะ ไหนว่าเสียงแห้ๆอยู่ไหน น่าจะอยู่หลังบ้านครับผม ส่วนมากมันชอบเกิดหลังบ้านผมเนี่ย พวกซอมบี้อ่ะ ไหนวะ หุยหุยหุยโดน หุยหมีไม่ใช่ซอมบี้แล้วอย่างนี้มันหมี ฮึบโอ้ my god โอ้ my god จุ๊บนี่ นี่เอาเหรอ เอาเหรอตายซะรักษาแผลก่อนเลยไอ้บ้าเอ้ยได้ยินเสียงแห่ๆก็นึกว่าซอมบี้มันหมีนี่หว่า แต่ว่าผมว่ามันมีซอมบี้ด้วยนะ แต่มันอยู่ไหนแค่นั้นอะ เออ ปึ๊บ อ่ะเก็บเนื้อมาก่อน เก็บธนูมาด้วย เฮ้ยยังไงล่ะโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วไอ้บ้าเอ้ยกำลังเก็บเนื้อหมีอยู่ โอ้กำลังง่วงกับการเก็บเนื้อหมีอยู่เลยมาตบเราซะงั้นไหนดูเลือดดิ โอ้โหเกือบตายเกือบพีชีพเพื่อชาติเฮ้ยเอาเนื้อหมีมาตากแห้งก่อน นะนี่เก็บมาก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ โอเค นี่เก็บมาเก็บมาเก็บมาแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นไว้นะฮะเป็นอะไรที่กินง่ายที่สุดละ อ่ะปึ๊บ นี่ข้างล่าง ข้างล่างก็แช่เนื้อไว้ ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บปั๊บ นี่แช่ไว้แช่ไว้ โอเคโอ้โหอาหารเต็มตู้เขาบอก อ่ะสบายครับผมอยู่รอด พ้นหน้าหนาวแน่ อ่า โอเคครับผมก็สำหรับใน part นี้นะฮะก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนละกันถ้าถูกใจชอบใจในเกมนี้ยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยละกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย